ว่าด้วยเรื่องของความกังวลมากเกินไป มันนั้นได้ส่งผลกระทบกับสภาพจิตใจของคนคนหนึ่ง จนสุดท้ายแม่งกลายเป็นคน panic มากเกินไป เอาล่ะ ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Undertale Alternative Universe Story ในตอนของเรื่องสั้น anxietytale เรื่องราวของโครงกระดูกโคตร panic เข้าสู่บทนำสำหรับจักรวาล anxietytale ถูกสร้างโดยผู้แต่งที่มีชื่อว่าไฮซ่า creator ของจักรวาลนี้ที่ได้โพสต์เรื่องราวออกมาในรูปแบบของ Comic Act ภายในเว็บ tumblr รวมถึง deviantart โดยภายใน tumblr เนี่ยก็จะมีภาษาญี่ปุ่นเกี่ยวข้องอยู่ด้วย ส่วนความหมายของ Comic Act มันนั้นคือการนำตัวละครมาตอบคำถามให้กับเราผู้คนในแฟนดอม รวมทั้งเป็นการทำให้เราผู้คนได้รู้จักกับตัวของ Anxiety Sans รวมถึงน้องชายของเขาอย่าง Anxiety Papyrus โดยส่วนใหญ่มันก็จะเกี่ยวข้องกับตัวของ sans แหละนะ เอาล่ะ เราไปทำความรู้จักกับจักรวาลนี้กันเลยดีกว่า anxietytale เป็น AU ที่มี setting เหมือนกับจักรวาลหลัก แตกต่างเพียงแค่ธีมและนิสัยของตัวละคร สังเกตจาก sans และพาไปรัสที่ทั้งสองเปรียบเสมือนกับตัวละครหลักของเรื่องราวสำหรับตัวของพาไปรัสเขาคนนี้ค่อนข้างจะเป็นน้องชาย ที่ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็จะทำเพื่อพี่ชายของตัวเองอยู่เสมอ อย่างเช่นเหตุการณ์ที่ฟิกนั้นจะต้องเผชิญหน้ากับพาไปรัสตามปกติเรานั้นจะไม่ตายจากพาไปรัสแต่ทว่าภายในเรื่องราวของจักรวาลนี้พาไปรัสนั้นจะไม่ลังเลที่จะฆ่าตัวของเรา เพื่อที่จะรวบรวมวิญญาณไปทำลาย barrier ให้จนได้ และด้วยนิสัยที่เขานั้นใส่ใจพี่ชายของตัวเอง มันนั้นก็ทำให้พาไปรัสคนนี้คือหนึ่งในคนที่สามารถทำอาหารให้ออกมาอร่อยได้อีกคนหนึ่ง ส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมพาไปรัสคนนี้ถึงไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มรอยัลการ์ดเนื่องจากตัวของอันไดเธอนั้นเห็นว่าพาไปรัสเป็นคนดีมากเกินไป และไม่ต้องการให้นิสัยของพาไปรัสนั้นเปลี่ยนไปจากเดิม ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมอันไดถึงไม่รับพาไปรัสเป็นรอยัลการ์ดเอาล่ะ คราวนี้ก็มาถึงตัวละครหลักของเรื่องราวนี้กันเสียที Anxiety Sans หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือแอน เขาคนนี้คือโครงกระดูกที่มีนิสัยขี้กังวล จนถึงขั้นที่ว่าเป็นโรค panic กันเลยทีเดียว ดูจากแต่ละเหตุการณ์ที่มีเราผู้อ่านมากมาย ได้เข้ามาทำคำถามกับตัวของ Anxiety Sans ไม่ว่าจะเป็นคำถามที่เข้ามากวนประสาท หรือแม้แต่คำถามที่ต้องการรู้เรื่องราวในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น ถ้าคุณถาม Anxiety Sans ไปว่า ถ้าเลือกได้นายจะเคี้ยวน้ำแข็งหรือหิมะล่ะ ซึ่งคำตอบก็คือเขานั้นจะไปเคี้ยวน้ำแข็งให้คุณดู พร้อมกับอาการ panic ที่ถ้าหากไม่ทำเขานั้นอาจจะโดนอะไรสักอย่างก็เป็นได้ เอาเป็นว่าเพราะโรค panic นี้มันทำให้เจ้าตัวไม่สามารถพูดคุยกับคนอื่นเหมือนกับคนปกติได้เลย แต่อย่างน้อยเขานั้นก็ยังพอที่จะพูดคุยกับตัวของทอเรียวที่อยู่หลังประตูของลูนได้ ซึ่งถือว่าการพูดคุยโดยไม่สบตา มันจะทำให้แซนรู้สึกสบายใจกว่า และคำถามสุดท้าย อะไรคือต้นเหตุที่ทำให้ตัวของแซนเป็นโรควิตกกังวลได้ขนาดนี้ ซึ่งคำตอบมันคือเหตุการณ์บางอย่างที่ผู้สร้างไม่ได้เฉลยเกี่ยวกับเส้นเวลา โดยที่เราก็รู้เพียงแค่ว่า สิ่งที่ทำให้ Anxiety Sans กลายมาเป็นคน panic เช่นนี้ มันก็เกิดจากการที่เจ้าตัวรับรู้ได้ถึงการมีอยู่ของคาร่าพร้อมกับเคยถูกควบคุมเปรียบเสมือนกับหุ่นเชิดที่ถูกสั่งให้ไปทำบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งพวกเราเองต่างก็ยังไม่รู้เช่นกัน เอาเป็นว่าถ้าหากตัวของ Anxiety Sans เขานั้นได้เห็นใบหน้าของคาร่าเมื่อไหร่ มันนั้นจะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้โรค panic รุนแรงมากขึ้นกว่าเดิม เริ่มจากเหตุการณ์สำคัญอย่าง timeline genocide เมื่อตัวของผู้เล่นเดินทางมายังเมืองสโนดิน ทางด้านของ sans เขานั้นจะไม่กล้ามาปรากฏตัวต่อหน้าคุณเพียงลำพัง จนกว่าตัวของผู้เล่นจะไปพบเจอกับพาไปรัตและเมื่อมาถึงตอนนั้น sans ก็จะทำเพียงแค่เฝ้าดูคุณ แต่ถ้าผู้เล่นจะพยายามไปพูดคุยกับ sans เขานั้นก็จะมีท่าทีปฏิเสธ พร้อมกับขังตัวเองเอาไว้ในห้องนอน จนเมื่อผู้เล่นเป็นคนลงมือสังหารพาไวรัสทุกสิ่งทุกอย่างมันนั้นก็จะเริ่มเปลี่ยนไป ความรู้สึกผิดที่เจ้าตัวนั้นไม่สามารถปกป้องพาไวรัสเอาไว้ได้ผสมผสานกับความกลัวที่ตนเองไม่อาจเผชิญหน้ากับคาร่าได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นแล้วภายในการต่อสู้ของ sans และผู้เล่น ทางด้านของเจ้าตัวจะใช้พลังเวทมนต์อย่างสีม่วงและสีเหลือง ที่จะเป็นการแสดงถึงความเพียรและความยุติธรรม แต่ทว่าต่อให้ถือครองพลังเวทมนต์ที่แข็งแกร่งเอาไว้เพียงใด ความกลัวภายในใจมันก็ทำให้เขาไม่สามารถต่อสู้ได้เต็มที่ จนเมื่อการต่อสู้ที่สุดแสนจะยาวนานมันนั้นก็ได้จบลง ด้วยใบหน้าของฟิกที่กลายเป็นใบหน้าของคาร่าพร้อมกับความกลัวของ sans ที่ทำให้เจ้าตัวไม่สามารถขยับเขยื้อนไปไหนได้ ดังนั้นแล้วถ้าฟิกแม่งใช้ใบหน้าคาร่าตั้งแต่แรกเนี่ย รับรองว่า sans คนนี้ไม่กล้าขยับตัวอย่างแน่นอน เอาล่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าแบบคร่าวๆของจักรวาล anxietytale จักรวาลที่มันนั้นอยู่ในรูปแบบของ Comic Act และในฉากที่ sans ถูกคาร่าใช้เส้นด้ายสีแดงยึดร่าง ขอพูดตามตรงว่าเห็นครั้งแรกนึกว่าเจ้าโอเมก้าฟาวีแม่งเป็นคนควบคุมร่างของ sans ซะอีก แต่พอดูจากใบหน้าเนี่ยน่าจะเหมือนกับคาร่ามากกว่า และอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าหาก Anxiety Sans เปรียบเสมือนกับหุ่นเชิดที่คาร่าควบคุมอยู่ ในตอนแรกก็กล่าวว่าจะเอาเจ้า Anxiety Sans เนี่ยไปเปรียบเทียบกับเจ้า sans ฟาวีหรือก็คือตัวของ sans ที่ถูกเจ้าดอกไม้นั้นยึดร่างนั่นเอง แต่รู้สึกว่าจะไม่เหมือนกันหรอนะ เอาเป็นว่าในช่วงท้ายนี้ ก็ขอจบลงด้วยเรื่องราวเล็กๆน้อยๆ อย่างเหตุการณ์ที่ Anxiety Sans แม่งไปผูกพันกับกลุ่ม bad guy ขึ้นมา โชคดีที่เจ้าตัวมีนิสัย panic มากเกินไป ก็เลยรอดมาได้แหละนะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเรื่องราวที่เจ้าตัวนั้นพบเจอกับ sans จากแต่ละมิติ ไม่ว่าจะเป็นการไปพบเจอกับ sans จากจักรวาลวิงเทล หรือแม้แต่ตัวของเขาเองในจักรวาลของสวีทเทล จักรวาลแห่งขนมหวาน และจักรวาลสุดท้ายที่ไม่ใช่ท้ายสุด เหตุการณ์ที่ Anxiety Sans ได้ไปพบเจอกับตัวของออโต้แซนโครงกระดูกในชุดสีดำที่แวะมานั่งข้างๆตัวของ Anxiety Sans พร้อมกับพูดขึ้นมาว่านี่เป็นครั้งแรกของนายอย่างนั้นเหรอ ก่อนที่ตัวของ Anxiety จะสงสัยว่านี่มันเรื่องอะไรกัน ทางด้านของออโต้แซนเขานั้นก็ไม่ได้พูดอะไร พร้อมกับปล่อยให้บรรยากาศเป็นตัวเฉลยเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ด้วยใบหน้าของบางสิ่งบางอย่างที่ถูกเขียนเอาไว้ว่าผู้เล่น พร้อมกับการเฉลยความจริงที่ว่า สาเหตุที่ทำให้ Anxiety Sans อยู่ในสภาพของคนขี้วิตกกังวลมันนั้นเกิดจากการที่เจ้าตัวไปรู้ความจริงที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกของตนเอง มันนั้นได้ถูกชักใยด้วยฝีมือของตัวของผู้เล่น และไม่อาจที่จะหลบหนีจากความจริงนี้ไปได้ ถือว่า comic สั้นการที่ Anxiety Sans ไปพบเจอกับเพื่อนร่วมชะตากรรม อย่างตัวของ Auto Sans มันก็ถือว่าเป็นการเฉลยปมให้ผู้อ่านได้อยู่พอสมควรล่ะนะ เอาล่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ สามารถเลือกกดไลค์และ Subscribe ส่วนที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของท่านผู้ชม ว่าจะสมัครสมาชิกหรือไม่ หรือแม้แต่เลี้ยงน้ำชาด้วยแหละนะ เอาเป็นว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สักหน่อยก็ดี พอดีมีคนบอกว่า YouTube ไม่เตือนอันนี้ก็ซึมๆหน่อยๆแล้วนะ ดังนั้นแล้ว จี จี ดับเบิลยู พี Good Game Will Play.